หรือว่าเพตานสิบนะครับสอบตานสิบแห่งพม่า Keng Tung ครับ โอ้โหมาแรงไว้รถ เราไปไปอ้อมวัดพระเจ้าหลวงแล้วกลับมาทางนี้อีกรอบ นี่แหละ Keng Tung ครับตัวกลางเมืองแห่ง Keng Tung ของเราครับ วันนี้วันนี้ก็ต้องอะไรสักคลิปหนึ่งนะครับออกมาแล้วนะครับต้องถ่ายเต็มที่เลย วันนี้ฝนฟ้าอากาศไม่ค่อยดีนะครับฝนกำลังจะตกนะครับ แต่เมื่อคืนก็ตกนิดหน่อยนะครับ มุมนี้ผมถ่ายบ่อยนะครับ แหมตกตกไปยาวเนี่ย
ที่พี่สูงทำเตรียมให้ว่าก็กะที่เล็กในหนึ่งปากห้าสิบเจ็ดกิโลว่ะ ก็ดีจะทีเล็กเตรียมให้ว่าหนึ่งปากหกสิบสองกิโล อ้อมมาตรงนี้เหรอเนี่ย
ตลาด
ก็ตั้งหนองแก้วกันเหมือ
เขาบอกการเข้าแบบจ้า
สุ สุจะอ้อมขึ้นตั้งเหนือแต่ตั้งในก็เลยไหนเต้มัน
ฮะ การในกันไหนเอง
เออ
นั่นน่ะไม่ได้มามาครับแบบ
มันอยู่ตั้งเหนือไหนไงฮะ
อ๋อ
ห้ามสั่งว่าสุดเดมาตั้งไหนลูก
โดนแล้วกูเนี่ยนะแค่มันต้องดีแล้วเนี่ย ก็เนี่ยนั่นเหรอ
เลี้ยง
ทำลุงอะไร ลูกหันได้อะไรอยู่เอาจะไปกินข้าวมุกป๊อกอีกนะ
อยู่ไหน อ๋ออันนั้นน่ะอันนั้นมาหน่อยเนาะ ถ้าใครกินเครื่องหน้ามันนำนำเนี่ยแหละมันใส่อันใต้ๆนั่นเนอะนำนำใช่ไหม ใครกินคนดูตา มาอย่างนั้น
ฮะ
เราควรเลย
พูดพี่ก็ว่า
เออ ไม่เชื่อที่ไหนมัน
มามามา พี่ก็สีเหลืองนะไอ้เจ๊กำมา นี่อยู่ที่หมู่บ้านสาวแปดนะครับสาวแปดก็ยี่แปดนะครับยี่แปดหลังคา จะเป็นวัดนะครับ วัดก็ถือว่าเป็นวัดสมัยใหม่เหมือนกัน วัดโบราณ Keng Tung หาดูยากนะครับตอนนี้ครับ เส้นทางนี้รถใหญ่จะเตียวเยอะกว่านะครับ วันนี้เรามา ให้กำลังใจของหลานชายนะครับไอ้เกรินครับ คนเยอะมากครับทีนี้ครับคนเต็มไปหมดเลย คลิปคน พอดีรถใหญ่เตียวทางนี้ด้วย เราซื้อมั้ย โอ้คนไปนานเดียว
เออโน่นานเนาะ ก็เขาว่าอย่างมือประมาณตั้งเศร้าแปด
อ่าจะจะแม่นแม่นนั้นก็จะได้กล้วยกล้วยมาก
ว่าพี่น่ะ
สวัสดีครับมาพบกับหน่อ Keng Tung Seem Hug รักเธอนะครับ วันนี้มายืนอยู่ที่ชื่ออะไรก็อาทากาตุงเหรอ โอ้โห
สกติด
อาทากาติดโอ้โทษทีอาทากาติดก็หมายเลขหนึ่งแห่ง Keng Tung ครับ คือโรงเรียนเปิดที่หนึ่งนะครับ มันจะบ้าแล้วเนี่ยรถคันนี้ มันทำอะไรของมันวะ เราต้องหลีกทางนิดหน่อย
โอ้ยมีคนเยอะแยะเต็มไปหมดเลย
โอ้โหง่ายใกล้จะออกมาแล้วมีทหารด้วยครับ มีทหารมีตำรวจจราจร
มีทหารด้วย
จับทุกอย่างครับจับทั้งผู้หญิงผู้ชายเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณโดนจับนะ คุณถ่ายแบบเนี้ย
ไม่เป็นไรเราอยู่แอบแอบแอบถ่ายเอง
อ้าว
มา ไม่ต้องกลัวนี่
ออกมาแล้วนี่
จอดตูดก่อนมีไหน โอ้โหคล้ายๆกับงานรับปริญญานี่ใหญ่สุดมากแห่งเชียงตุงเลย เอามึงกลัวทำไมมาทางนี้ข้างหน้าเลย ผมบ้าแล้วจะกินไอศกรีมก่อนผม นะครับหลังที่รอนี่นะครับเราจะไปแหลกมะม่วงไอศกรีม ไปกินไอศกรีมครับ โอ้โหมีทุกอย่างเลย สวัสดีครับนี่ไง
ရယူမလား
ไอศกรีมเลยเอาอ่ะ <coughs> แล้วอยากกินไอศกรีมยัง เดี๋ยวดูก่อนว่ามีรสชาติอะไรบ้างครับ
ဦးလေးဒီမှာနော်
ครับเรา
အာတစ်ထောင်
ฮะ
ဒါနှစ်ထောင့်ငါးရာဒါတစ်ထောင့်ငါးရာ
ตะทองด้านน่ะ ไงยาดำชื่อล่ะ
ငါးရာတန်နောက်မှရှိတယ်
ชื่อมาอะไร
ဟုတ်နောက်
<laughs> ไงยาดำนักคุยอยู่เลยอะไรเอาว่าข้าปากเอาทองอันไหนอันนี้
ไม่ใช่
ไม่รู้ดูก่อนนี่อันห้าร้อยจัดครับ
ဒီထဲမှာဒီထဲမှာ တစ်ထောင့်ငါးရာဒီဟာဒီဟာ ဒါတစ်ထောင်ဒီထဲ
ทีดีป่ะปะล่ะ โอเคโอเค อ๋อ รสอะไรเอ่ยถั่ว
หัวไหน
ชอบอะไรเลยดูก่อนเอาไหน
นี่คือทาโร่ไหม
เออทาโร่
เอาทาโร่ดีกว่า
เอาเลย มีอีกแบบหนึ่งครับ
เอาทาโร่เอาโถอ่ะ
เราจะเอาถั่วนะถ้าสมมติเอาถั่วเราจะเอาถั่ว
ผมไม่เขาอ่ะ
อืมหัวเนอะ
เอาเลยเอาทาโร่ก็ได้
เดี๋ยวตังมา โอ้โหหลังที่รัวนะครับ <laughs> มีอะไรเดียวเปลี่ยนเปรี้ยวจ้าแล้วนะครับแล้วสิ้นเนี่ย เอาละครับนี่ครับ
กินก่อน
ระหว่างที่รอ รอหลานชายผมนะครับกำลังจะออกมานะครับ อ้าวตื่นเต้นมากครับไม่มีใครมาถ่ายเลยแบบนี้นะครับ
อ่ะ
<laughs> สูงก่อน เออเอาเอาอย่างนี้มาเอาเอา อร่อยมากครับโอ้โห อ่าลองเปิดดูของบอลเมนตู้ นี่ครับร้านแม่ค้าคนนี้นะครับร้านตาแป้งธนาคารด้วยนะครับ นี่ได้นายย่อดิมานี่ได้ไหมนะเดี๋ยวมาถ่ายทุกวันนะครับ คนเยอะนะครับวันนี้ครับ
ဒီနေ့မှစဆိုတော့အေးတော့နောက်ရက် လည်းလာမှာပေါ့
โอ้ <laughs> อ้าวถอดไม่เป็นนะเนี่ย เดี๋ยวจะถอดให้อีก
ไม่อยากแกะ
อ่าเอาไปอย่างฮะ ผมเหรอ ปาด เป็นจังไง อืม อืมอร่อยครับ เอาชนแก้วก๊อก สุดยอดเลย อ๋อมหก คนเยอะนะครับไปทางหน้าไม่ได้เลย ตำรวจเต็มไปหมด
ถ้าไปอะถ่ายไม่ได้ ถ้าอยู่นี่ถ่ายได้
แอบถ่ายก่อน ทหารด้วยครับ เฮ้ยเยอะกับเต่ามาไปเนาะ
ยำเสร็จแล้วเก็บกันเนาะ
นี่ครับประเทศไทยกับที่นี่เป็นไงครับการผ่าน่าจะผ่านมหกก็ไม่ง่ายนะครับตามสิบนี่ครับโนรูพ่อแม่มารอ
มีตำรวจอะไรเต็มไปหมดเลย
อ๋อสายกลางมือเนาะ
ต้องคุ้มกันให้ดี เลี้ยง
ใช่สกิมมาปันอันเดียวอะ
ไหน
อืม เอามาเอามาทางอันนั้นเนี่ยมา เอามาเห็นอ่ะ
เอามา
ว่าnó có con còn nó khu đúng không?
အာအာဟုတ်ဗျာ
Nó là sao?
ငါးရာနှစ်ခု
Ừ. Ủa, xia mà. <laughs> Bê chứ là bê bê được miêu nữa.
นี่อย่างไงวะยังแค่ผมยกนั่นเฉย
อร่อยอ่ะ ศูนย์ใช่ไหม
အာငါးရာဦးလေးအဲ့ထက်အောင်မလားရ
ไม่ใช่ละเทศอะไร
ใช่ไหม
โอ้โหถุงฮะอืม อืมถุงให้เรากิน
รู้สึกว่าปอเขายอมเหมือนหมดเนาะ
อืม นี่ครับอยู่ประมาณ สิบเอ็ดโมงสี่สิบห้านาทีครับเหลือแค่ห้านาทีนะครับ มันจะออกมา สิบสองเท่งครับ นะครับในพม่าวันนี้ก็เป็นวันที่ยุ่งที่สุดนะครับผ่านตานสิบนี่ไม่ง่ายครับ พ่อแม่พี่น้องต้องมารอลูกหลานครับเกือบไม่อยู่กินไม่หวานนอนไม่หลับนะครับทั้งวันทั้งคืนต้องเฝ้ารอเด็กเพื่อจะผ่านมหกเพื่อจะได้เข้า สังคมแห่งพม่านะครับ นะครับรอติดตามชมนะครับเวลายังไม่ถึงนะครับรอนิดนึงครับรอวิธี ตีนาฬิกาแตงแตงนะครับถึงจะออกมานะครับ ครับอยู่ทางร้านขายของทั้งหมด มีเซเว่นเลเว่นมาขายด้วยนะครับเดี๋ยวก็มีตำรวจด้วยครับไม่รู้ว่าให้ถ่ายหรือเปล่านะเขาแอบแอบถ่ายก่อน สวัสดีครับถึงเวลากำลังจะออกมาแล้วครับสิบสองเที่ยงแล้วครับ อืม สามารถกำลังจะออกมา สิบสองนาทีพอดีแล้วนะครับ รอติดตามชมเปิดประตูแล้วเย้โอ้นั่งก่อนนั่งก่อนสารวัตรพระอาจารย์เดี๋ยวเราจะออกมา นี่ครับแต่ละคนต้องเตรียมสปอนเซอร์กับข้าวมานะป้าเข้าป้าสปอนเซอร์มาเดี๋ยวว่าอยู่บ้านไหน ฮะวัดกล้องโอ้วัดกล้องก็มีอะคนใจไปยิงมาสิเนี่ย คนใจอ่ะโอ้
มาอยู่เวียงอ่ะ
อยู่จำลุงยี่เผาไงกะแล้วสองนี้นั่นสิกะ
วันเนอะเขา
อ๋อน้องเย่ไผ่นังยังเย่เนาะ เออพอผ่านก็ผ่านปีเนี้ยเนาะ <laughs> ผ่านปีนี้ก็เดี๋ยวเขายังปู้มเขายังปู้มแล้วจิตใจตกแต้มน่ะเพราะเขายังปู้ใจสูงไว้อย่างงี้ น้ำใจก็สูง เอาละครับได้ยินเสียงระฆังแตงแตงแล้วครับเราติดตามชมนะครับ พระเอกหนุ่มหล่อแห่งวันแง่นะก็มันจะออกมาแล้วครับเชก่อนเชก่อน อืมหลายคนก็ให้เข้าต้องเข้าแถวนะครับ อืม ครับตำรวจจราจรมารอดูอีกทีนะครับ
อ๋อไอ้พุทธเขาเนี่ยเป็นเมี่ยวเนี่ยเป็นยาเยี่ยมหูกันมาค่ะ
อ่าก้ามีขวานน้องยำนะ
นี่ จากคนหลวงคนนี้ไหน
แล้วก็ลง
มาเอาสลางอ่ะ เออ
โชคอิน
ตามเขาอ่ะ
ตำ ตำแล้วหมดตกไปเกมีเย่มีอะไรเงียบเหนียวยัง
ให้ในสมาสมาก็ในเด้อเป็นสมา
เฮ้ยแต่มือเขาก็ง่ายแล้วเนี่ย
ในสมาเป็นเป็นน้ำเนี่ย
ทำมาละมิงกลาบะชมามา เอาหมูผูกมาเก่ากับซี่หลอกกุหลาบมากวนกวนบ่เสียมามากับอย่างกูโก้โก้มา ในคืออย่างเนาะมิงกลาชมาในปานนี้เดีย เอาละครับวันนี้คือเป็นวันแรกนะครับแล้วก็รอติดตามชมต่อไปเรื่อยๆนะครับวันนี้คือวันสำคัญที่สุดนะครับก็ แต่ละคนนะครับการออกจากที่ห้องสอบหนังสือมานะครับแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันนะครับไปดูติดตามชมนะครับนี่ก็คือตื่นเต้นมากครับงานนี้นะครับ ก็ไม่มีใครถ่ายทอดให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับแห่ง Keng Tung นะครับ หลายท่านก็จะได้ชมคลิปที่เอ่อสอบผ่านและปริญญาแห่ง Keng Tung นะครับไม่รู้ว่า จริงๆคือคำสำคัญที่สุดคือวันนี้นะครับ วันที่ หกวันที่สิบหกนะครับเดือนมาร์ชวัน พฤหัสนะครับก็วันนี้นะครับเป็นวันที่เริ่มต้นชีวิตใหม่แห่งแต่ละคนนะครับ ก็หลังที่สอบ วันนี้คือวันแรกที่สอบแต่เขาตื่นเต้นมากครับ นะครับยังไม่ออกมานะครับตอนนี้ก็เพิ่งตีระฆังนะครับแต้งๆนะครับ หน่อยมาเปิ้นกับใจกับช่วยนายอินว่ามันก็ตึกนอนรับกู โอ้ นี่แน่เย่ออกมาแล้ว ก็เลยติดเรียนมา
ไปมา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 จันจะไปมากมันตัวนี้
กำไรก็บวก ไอ้ก็เสียงไว้เมื่อก่อนมากูก้มเลยนะฉันมาเอาออกมากวาดกูก็ก็ให้เจ็ดชั่วโมงเลยเหรอ <laughs> เอาละครับออกมาแล้วครับนี่ครับ
จันจะมาไปมา
ส่วนมากแต่ละคนจะใส่ผ้า ผ้าสลงสีเขียวเสื้อขาวครับอันนี้คือกำลัง สอบม หกนะครับนี่แต่ละคนจะยกมือตะแนว
น้องไปเจอไข่มาอยู่ตาตียังอยู่เนี่ยมันไหล
อ๋อเพิ่มให้ก็ปะ
อันนี้ในไหลกะ
บ่ให้ดีถ่ายคลิปเลย
มันนั่นไม่ไหลอยู่อ่ะมันนั่นแน่ มันมาสาได้มันง่ายอยู่ อืมมันมาซาเรายากเลย
นี่ครับแต่ละคนนะครับหน้าตาจะสดชื่นอย่างนี้นะครับ
เอ้ยอันนี้เขาก็มาเฮ่ผมหัวเป็นมาขึ้นนะ เออซ้ำไม่ให้คนตั้งหลอน้ำเด็กออกมาตื่นล่ะ
ได้แล้วมันตัวไปเกี่ยวอะ เฮ้ยก็เราผมมีมาว่าหับกันเนาะเรื่องเนาะ อ่ะ นี่ครับกำลังสั่งอำลา อ่าไปปีไออ่ะ หน้าอ๋อ อ๋อ สาวตรงสี่นะครับมาไม่รู้มารับใครนะครับ วันนี้วันครั้งแรกครับผมก็สุดยอดมากครับโอ้โหมีเป็นหมื่นแสนเลย เดี๋ยวตรงสีแล้วเย้ เจอปีได้วะปีได้วะ อองหมดก้า <laughs> นี่ครับบางคนก็มีความสุขบางคนก็ร้องไห้นะครับแต่ละคนไม่เหมือนนี่นะแต่น้องๆมีความสุขนะครับ นี่ครับมีความสุข เฮ้ยพวกอะไรดีแค่เป็นเปียวเนาะ นะครับถ้าสอบ ง่ายก็น่าจะมีความสุขนะครับบางคนร้องไห้เข้ามาเลยนะครับ หาแม่ไม่เจอเลย นี่ <laughs> แต่ละคนครับ โอ้โหสุดยอดมากครับการเดินทางสนุกวันนี้ครับ โอ้โหประมาณอายุสิบห้าถึงสิบหกนะครับเป็นวัยรุ่นทั้งหมดเลยนะครับส่วนมากผู้หญิงเยอะกว่านะครับ อยู่บ้านไหนแน่อยู่บ้านไหน อยู่บ้านไหนแน่อยู่บ้านไหน อ้าว โอ้โหสุดยอดมากครับ เมื่อได้เป็นผีดีจังอ่ะเมียมาสารดังอ่ะ อยู่บ้านไหนครับ น้องผาน้องผาเขตสามเขตสี่ น้องผาจ้างฝึกโอ้แก้แก้วันนั้นเดี๋ยวเลยสู้เลยสู้กว่าผ่านเนี่ย <laughs> โอ้นะครับบ้านน้องผาจ้างฝึกก็สน้อยของเราครับโอ้ต้องสีต้องสีมาเออผ่านนะ มีหลายก็หลายก็ เออนี่ก็ต้องสีเออ ใจก้าว่าไหนของนะอันนี้ตรงสีก็เร็วแกก้าโอ้ เจอตรงสีแล้วครับรอติดตามชมเลยนะครับ คนเยอะมากครับมีแต่หนุ่มๆสาวๆปาด เส้นทางเต็มไปหมดเลย เราไปให้กำลังใจหลานชายก่อนนะครับแต่ว่าให้กำลังใจสาวกงสีเยอะเกินไปนะครับ โอ้ตาด <laughs>
เช่าเช่าอย่าง นี่อย่าบอกว่าอยู่ในมาซาไหลอยู่เนาะ
อืม
มาซามันเสียยากเลย
เอ้ เฮ้ยมันก็เป็นว่าให้กวดมีให้ก็มี มันก็จบได้จบแล้ว อ่านะครับสุดยอดมากครับการเดินทางสำหรับวันนี้ครับก็ เราจะไปพาไปพักผ่อนก่อนนะครับ
ถามหน่อยสิว่าได้ไหมถามแล้วเหรอ
ได้ดีกว่าได้ดีกว่าโอเค เดี๋ยวปีนี้ต้องผ่านนะครับเราต้องสลองใหญ่นะครับหมู่บ้านนั้นเรา อ่ะก็ถึงเวลาที่รับประทานอาหารปิดประตูนะครับห้ามคนนอกเข้านะครับคล้ายๆกับติดคุกเลยครับ การสอบโมหกแห่งที่นี่นะครับ
มือหันนี่ก็มากินข้าวกันไหน
กินเนาะกินเนาะใครกินนะก็ซื้อมาอย่าง <laughs> น้ำส้มน้ำแสบ
หรือจีเขาซอยมาไหนกัน
ช้างกับซื้อพักมาเลยฮะเนอะกับกินข้าวกันไหน
เอากินข้าวซอยมาไหนก็ อ่าเมื่อมือเบี้ยงใหม่ก้าวมากับเบี้ยงใหม่มานั้นการเรียนอ่ะโอเค
แต่ก้าเนอะ
ไปเลยเย้เอาครับรอติดตามชมแล้วฝนกำลังจะตกแล้วครับ
เออเออเออ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ เป็นจังไรเป็นจังไรตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นอยากร้องไห้
<laughs> อ่ะเราต้องไปต่อแล้วครับนี่คือเป็นถนนจราจรครับ อืม ทำไมคนเยอะขนาดนี้ครับ อันนี้เป็นสมางอยู่มันจะกล้า
ว่าแม่
อ่าในมอเตอร์ไซค์นู่นเนี่ย นะครับรถติดติดเพราะว่าคนเพิ่งออกมานะครับ อ่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ปิดคลิปก่อนนะครับเย้